สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
นับวันโลกของเรานั้นมีแต่จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำสมัยต่างๆ เพิ่มขึ้นมากมาย แน่นอนค่ะว่าหลายๆอย่างแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะคะ ว่ามนุษย์จะสามารถประดิษฐ์และคิดค้นขึ้นมาได้ และในวันนี้นะคะ ZoneGus LifeOnTheWorld ก็ได้นำส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีสุดล้ำในปัจจุบันมาให้ชมกันค่ะ ซึ่งมันจะน่าทึ่งและชวนวาวสักขนาดไหนนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ Moonwalker คุณอยากจะมีรองเท้าที่ให้ความรู้สึกราวกับกำลังวิ่งอยู่ไหมคะ และนี่แหละค่ะก็คือนวัตกรรมใหม่ของรองเท้าที่เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่เร็วที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ โดยทางบริษัท Shift Robotics ได้มีการคิดค้นรองเท้าที่มีลักษณะคล้ายกับรองเท้าสเก็ตที่มีชื่อว่า Moonwalker ซึ่งถือได้ว่าเป็นรองเท้านะคะที่ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของคนที่ชื่นชอบการทำเวลา ด้วยการเดินที่เร็วขึ้นกว่าปกติถึง สองจุดห้า เท่า นั่นก็คือสามารถนะคะที่จะเดินทำเวลาได้เร็วสูงสุดถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยล่ะค่ะ โดยขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ติดตั้งนะคะ อุปกรณ์กับรองเท้าของเรา เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะเดินเหินได้อย่างว่องไวแล้วล่ะค่ะ แว่วๆมาว่าถ้าขั้นตอนนะคะ ทุกอย่างสำเร็จรองเท้าคู่นี้ก็จะสนนราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ ห้าหมื่น บาทไทยเลยทีเดียวนะคะ Hankook Flexup Tire แน่นอนค่ะว่าในปัจจุบันนะคะ การใช้ชีวิตของคนเมืองส่วนใหญ่ มักจะใช้การเดินหรือพาหนะขนาดเล็ก แทนที่จะใช้รถยนต์หรือว่าพาหนะที่มีขนาดใหญ่ ที่ต้องพบกับปัญหารถติด แถมยังเป็นการเพิ่มมลพิษอีกด้วย และนี่นะคะก็คือนวัตกรรมใหม่ที่ได้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การสัญจรแบบไม่ต้องสะดุดบนพื้นผิวที่เรียกได้ว่าหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบ ขอบถนน หรือแม้กระทั่งบันได แถมยังสะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วอีกด้วยล่ะค่ะ ด้วยเทคโนโลยียางที่สามารถยืดขยายตามรูปแบบของวัตถุที่มันแล่นผ่าน โดย Hankook Flexup Tire นั้น เป็นผลงานการออกแบบของเกาหลีใต้ ที่จะมารองรับนะคะ เทคโนโลยีในอนาคตนั่นเองล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทยางสัญชาติเอเชียที่สุดยอดไม่แพ้ยุโรปเลยนะคะ Skinner Sock Shoe จะดีแค่ไหน ถ้าเรานะคะจะมีรองเท้าคู่ใจสักคู่ที่ให้ความรู้สึกพิเศษเบาสบาย เหมือนแทบไม่ใส่อะไรเลย และนี่นะคะก็คือรองเท้าอเนกประสงค์ Skinner ทู ที่มีน้ำหนักเบาที่ออกแบบมานะคะ ให้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับถุงเท้า ผสมผสานความสบายของถุงเท้าเข้ากับการปกป้องรองเท้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งนะคะยังทนทานกันน้ำและสามารถใช้งานได้กับทุกพื้นผิวและทุกสภาพอากาศอีกด้วยล่ะค่ะ ก็คือสามารถที่จะสวมใส่ทำกิจกรรมต่างๆได้แบบ โฟร์ in วัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เล่นกีฬา เดินป่า ท่องเที่ยว แถมยังสามารถที่จะม้วนพับเก็บง่าย พกพาสะดวกอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งใครสนใจนะคะ เขาเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่ และของเด็กนะคะ อยู่ที่คู่ละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ Ember Travel Mug ทู Plus สำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้เรียกได้ว่าน่าจะเหมาะนะคะกับยุคที่คนนิยมพกแก้วส่วนตัวไปไหนมาไหน เพราะถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่แก้วส่วนตัวของคุณหายขึ้นมาแล้วก็คุณสามารถที่จะติดตามแก้วของคุณได้ด้วยล่ะค่ะ และนี่ก็คือเทคโนโลยีใหม่นะคะของ Ember ที่ได้เปิดตัว Travel Mug ทู Plus ซึ่งอัปเกรดจากรุ่นเดิม เพิ่มเติมก็คือสามารถค้นหาด้วยไฟล์ใหม่ผ่าน iPhone ได้เลย โดยจะมีเสียงร้องนะคะ ออกมาผ่านลำโพงในตัวคล้ายกับ AirPods และยังสามารถระบุตำแหน่งได้ผ่านทางแอป Find Item บน Apple Watch นอกจากนี้นะคะ มันสามารถที่จะเก็บความจุได้ถึง สิบสอง ออนซ์ เก็บเครื่องดื่มร้อนได้นาน สาม ชั่วโมง และสามารถที่จะอุ่นได้ทั้งวัน หากวางไว้บนแท่นชาร์จ และยังมีจอสัมผัสอุณหภูมินะคะ บนถ้วยได้ถึงประมาณ สี่สิบแปดถึงหกสิบสอง องศาเซลเซียสอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าหากใครสนใจแล้วก็เขามีวางจำหน่ายแล้วนะคะ เสนอราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ หรือราวๆ หกพันเจ็ดร้อย บาทจ้า อื้อหือ เห็นราคาแล้วโอ้โหเลยนะคะ ลูน่า หุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงอัจฉริยะ เรียกได้ว่างานนี้คงจะถูกอกถูกใจคนรักสัตว์ แต่ติดตรงที่เลี้ยงไม่ได้ เพราะบ้างนะคะก็แพ้ขน หรือไม่ก็คอนโดหรือโครงการเขาไม่อนุญาต งานนี้นะคะเรามีไอเทมดีๆมาแนะนำค่ะ และนี่ก็คือเจ้าลูน่า หุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงอัจฉริยะ ที่ทำให้คุณนั้นต้องตกหลุมรักแบบไม่ทันตั้งตัว ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ การทำงานที่หลากหลาย สามารถแสดงอารมณ์ ฉลาด และโต้ตอบกับเราด้วยคำสั่งง่ายๆ ได้อีกด้วยล่ะค่ะ ยังไม่พอนะคะ ไม่เพียงแค่เป็นสัตว์เลี้ยงขี้อ้อนแสนน่ารัก ที่ช่วยคลายเหงาเท่านั้น ลูน่ายังสามารถที่จะเป็นยามเฝ้าบ้าน ด้วยกล้องที่ติดเอาไว้ที่ใบหน้าของมันได้อีกด้วย โดยเราสามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมให้เดินลาดตระเวนนะคะ เพื่อไว้ตรวจสอบรอบๆบ้านได้นั่นเอง เรียกได้ว่าสำหรับเจ้าลูน่าตัวนี้ได้รับผลตอบรับเกินคาด จากที่ตอนแรกนะคะ ผู้พัฒนาโปรเจกต์ตั้งเป้าจะระดมทุนเอาไว้แค่ สองหมื่น ดอลลาร์ แต่ตอนนี้ยอดนะคะทะลุไปถึง สาม ล้านเหรียญดอลลาร์แล้วล่ะค่ะ สงสัยจะตกหลุมรักแรกพบเจ้าลูน่ากันเป็นแถวๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเปิดให้จับจองกันแล้วล่ะค่ะ ด้วยราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู iVision D มากันที่นวัตกรรมนะคะ สุดไฮเทคทางด้านยานพาหนะกันบ้างดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าในอนาคต รถยนต์ของแต่ละค่าย ต่างก็เตรียมนะคะ เปิดตัวรถรูปแบบใหม่ ที่บอกได้เลยค่ะว่า คุณจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ เขาก็เตรียมเปิดตัวแนวคิด iVision D ค่ะ ที่จะมีให้เปิดจองในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ โดยจะเป็นรถ concept car ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง สามสิบสอง สี โดยใช้เทคโนโลยีนะคะ แผง e-panel สองร้อยหกสิบ แผง ติดตั้งไว้รอบคันรถ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี Head-Up Display ที่จะแสดงแบบเต็มความกว้างของกระจกหน้า และยังเปิดตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู Mixed Reality Slider ที่จะเป็นแถบสไลด์ที่คนขับ สามารถที่จะเลือกระดับการซ้อนของข้อมูลดิจิทัลจากโลกเสมือนเข้ามา โดยที่ไม่ต้องสวมใส่แว่น วี อาร์ ได้อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่านี่คือรถแห่งอนาคตสุดล้ำ ที่สามารถเข้าใจความรู้สึกร่วมไปกับผู้ขับ ที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกได้ว่าโลกอนาคตที่เคยเห็นกันในภาพยนตร์กำลังจะเกิดขึ้นจริงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้วนะคะ สเก็ตไฟฟ้า Atmosgear เชื่อว่าในยุคแห่งความเร่งรีบ หลายๆคนนะคะ คงกำลังมองหาอุปกรณ์เสริม ที่จะช่วยให้การเดินทางรวดเร็ว และสะดวกมากขึ้น และสำหรับคนนะคะที่ชื่นชอบความผาดโผน โดยเฉพาะโรลเลอร์สเก็ตด้วยแล้วแล้วก็รองเท้าคู่นี้คงจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ โรลเลอร์สเก็ตนะคะที่สามารถทำความเร็วได้ถึง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คู่นี้เป็นรองเท้าไฟฟ้าของ Atmosgear บริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติฝรั่งเศส โดยทางบริษัทนะคะตั้งใจจะผลิตรองเท้าที่จะช่วยผู้สวมใส่ไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็ว โดยแบตเตอรี่นะคะที่ติดตั้งกับรองเท้าใช้เวลาชาร์จเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง ก็สามารถที่จะวิ่งไปไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร และถึงแม้ว่าแบตจะหมด ก็สามารถที่จะเล่นได้ปกติ และยังชาร์จไปเล่นไปได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายจริงๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งหากใครเล็งๆไอเทมที่ช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการเดินไว้แล้วก็รองเท้าคู่นี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าสนใจนะคะเขาก็มีให้สั่งซื้อล่วงหน้าในราคา ห้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่านับวันก็จะมีแต่เทคโนโลยีแปลกใหม่ มาทำให้เราได้เห็นและก็สัมผัสมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนใกล้จะเป็นโลกแห่งอนาคตเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ